สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะครับ มาฝากกับคุณแม่บ้านนะครับ ยิ่งถ้าเป็นแม่บ้านที่อยู่ ต่างประเทศนะครับ ก็เหมาะมากนะครับสำหรับวิธีการนี้นะครับ นั่นก็คือวิธีการเก็บกระเทียมยังไงครับ ให้อยู่ได้นานนะครับ เป็นปีนะครับ ถ้าปกติแล้วนะครับ เราซื้อมานะครับ ซื้อมาทำอาหารนะครับ แต่ว่ากระเทียมเราเหลือนะครับ บางครั้งเราเก็บไว้ ในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็จะทำให้กระเทียมมันเน่านะครับ หรือถ้าเราเอาแขวนไว้แบบนี้นะครับ ปกติ กระเทียมเราอยู่ไปนานๆนะครับเขาจะฝ่อนะครับทำให้กระเทียมเราเสียหายนะครับ ก็เป็นการสิ้นเปลืองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเก็บกระเทียมไว้ยังไงครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำกระเทียมที่ เหลือจากทำอาหารนะครับ เอามาแกะเป็นกลีบนะครับ นี่นะครับเราก็แกะเป็นกลีบออกมาแบบนี้นะครับ หรือว่าที่เราซื้อสำเร็จรูปมานะครับ ถ้าเหลือนะครับ เราก็จะเอาไป สับนะครับ ให้ละเอียดหรือจะเอาไปตำนะครับ หรือใครมีเครื่องปั่นก็ใช้ เครื่องปั่นได้ครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรานำไปปั่นมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ได้มาลักษณะนี้นะครับ เมื่อเราปั่นมานะครับ หรือเอาไปสับหรือเอาไปตำนะครับ จากนั้น นี่ครับ เราใช้น้ำมันพืชนะครับ เทลงไปเลยนะครับ เราก็เทให้ท่วม กระเทียมของเรานะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับทำลักษณะนี้นะครับ เราก็จะเก็บกระเทียมได้นะครับ เป็นปีนะครับอ่าหรือมากกว่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการปิดฝานะครับ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ ในช่องแช่ผักนะครับ เวลาเราจะเอาออกมาทำอาหารนะครับ เราก็จะตักทั้งกระเทียม ครับ แล้วก็ตักทั้ง น้ำมันออกมาเลยนะครับ ก็มาเจียว น้ำมันหรือเจียวกระเทียมได้นะครับ ก็เป็นวิธีการเก็บกระเทียมที่ ยาวนานนะครับ แล้วก็ ไม่ทำให้กระเทียมเราเน่า แล้วก็ไม่ให้กระเทียมเราถ้าเราไม่ทำวันนี้นะครับ กระเทียมเราก็จะลีบนะครับก็เสีย ไปโดยที่ไม่ได้ประโยชน์นะครับ ก็เหมาะสำหรับ แม่บ้านที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หรือจะเป็นแม่บ้านที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็สามารถใช้ได้วิธีนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ